เฮ้ยเดี๋ยวมาให้ผมถ่ายก่อน
นี่ครับ
โอ้
ดูงานเชื่อมนะครับ
ต้องเอาหัวร่อน
นี้ท่านได้แต่ใดมา
เอาหัวร่อนออกนอกโครงนะครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ถ้าไม่เห็นกับตา
ต้องใช้จักรยานในการรับชม
นี่ครับยายย้อยก็นั่งดูลุงครับ
กันนั่งให้กำลังใจ
เป็นไปแล้วพี่น้องเป็นไปแล้ว ยืนขาเดียวเลย อีกขาหนึ่งห้อยไว้ เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคลอีกละอันนี้
โอ้ไทยบ้านนอกก็ทำได้
ลุงวางทำได้ไหม
ยืดกี่ขา
พ่อมอสทำได้ไหมพ่อมอส
แต่มันไม่อยากทำ
โอ้ ทำไม่ได้นะมั้ง
สุดยอดเลยคุณลุงเลยเนี่ยโอ้โหช็อตเด็ดเลยครับพี่น้อง
เออยืนยืนสามขาไปแล้ว มาลุ้นมาลุ้นครับ
คุณลุงผู้มีไฟครับพี่น้อง spark อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเนาะ
แม่น
ไม่ว่าแดดจะร้อนฝนจะตกครับพี่น้อง จะสูงจะต่ำขนาดใด พี่น้องก็ว่า
ทรงสไตล์ modern นะครับ modern
สูงจะต่ำขนาดใด
อีกอึดใจเดียวนะครับ เอฟ ซี จะได้เห็นภาพความสวยงามของชั้นสองนะครับ ชั้นดาดฟ้า
เอาเอาท้าแบบแบบบิงแขวนไหม
โอ้ดามคอนไหมสีแจ๊ดดีเถอะ รู้เลยว่า
ก้อนนี่เด่นกว่าคนเลย
รู้เลยว่าเลือกพรรคไหน จบไปแล้วนะครับท่ายาก
ต้องเอามาไกลๆ จะได้เห็นวิวสวยๆ
ตัดยัง
ยังครับ
โอ้ แค่เรื่องยังครับ อีท่าอยู่
ก็รู้สึกอยู่
ใช่ตัดฉากนะครับ
เอา
อ๋อขีดไว้แล้วขีดไว้แล้ว
ท้ายทายยากครับ เราก็เริ่มตัดเลยแล้ว
ตัดแล้วแล้วจะพร้อมส่งเลยเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยกันมีตู้สองอันนะผมมันไปเซิร์ฟก็ได้
หรือว่า
กันมีตู้
ตู้อันเดียว
เพิ่นสิไปเสื่อมนะ
มาตู้เดียวกันมา
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
เอาดีเอาดี
เออ โอ้ขี่คุยเลยเนาะ
ว่า
โอ้
โอ้
หัวปลูกมาแล้ว สุดยอดเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
โอ้ยเลย
แจ๋ว
โอ้ยสุดยอด
ผมสังกะสีก็ได้ป้าป้าสังกะสี
เดี๋ยวก็เชื่อมได้
เออเดี๋ยว
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ฮะ
ขึ้นไปโชว์หน่อย
มือวางอันดับหนึ่งนี่
มามาเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
ให้ละหมด
มือมือหนึ่งกกอก
เดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปด้วย
เอาไปเอาไปไปเลยเออ ลุงวาง
ขึ้นทางร้านเลยวะ
ลุงวางนี่เชื่อมมา หลายปีแล้วนะครับ เห็นประสบการณ์
ตัวนี้นะครับเฮ้ยมันมีอีกตัวหนึงอยู่ของผมว่าเอาบันไดสั้นมาเลยครับข้างใน
เอาไปได้สั่นแล้วนะว่า
บันไดสั้น
ข้างในห้องนะ
อยู่ในห้องอะพี่ว่าค่ะ
ข้างบนที่บอก
ครับอยู่ในเฮียนอยู่ในห้องนะครับ
อ๋อบันไดสั้นอยู่หั่น
บันไดสั่นนะมาอยู่นะครับ ยกน้องลามมันหนักนะครับ
ไอ้ย้อย เพื่อนเดินเพื่อนเดิน ลุงพลเดินลุงพลเดิน
สวัสดีครับยายย้อย
ไม่ยัง
ย้อยแข็งแรงไหมยายย้อย ยายย้อยแข็งแรงไหมครับ
<laughs> ลืมแต้มลืมแต้ม สร้างลืมแต้ม
มาเอาขึ้นมานี้
ไม่
เดี๋ยว
เอาเขาบ่ได้แต้มไม่หลีด้วยนะ
จับอะไร มันก็รุดใส่เจ้า
<laughs>
แล้วก็จบไปแล้ว อันนี้ซ่อม
เห็นหนังตัวเนี่ย
ไอ้
เป็นตาสร้าง
ลวดเชื่อมหมดพอดีครับลุงลวดลวดเชื่อมหมดพอดี
โอ้รถเชื่อมหมดพอดีบ่
แม่น
เอาอภัยให้อภัยให้
เดี๋ยวบอกลุงน้ำเด้อมุมนั้นเด้อกระหลุดเด้อนะ
แม่น
โอ้พอดีครับเนาะ
ทั้งใต้ทั้งเทิงทั้งใต้หลุดหมดเลยอยู่หั่นน่ะ
แม่ของช้างเขาลืมว่า
บอกจะว่างยาพญายปากแปร
เห็นว่าได้อยู่คุมงานนี่
มันไปอยู่ข้างงานรักใกล้แล้วเนาะ
<laughs>
ข้าเจ้าอันทีมมันอันนี้ไปให้อยุนี่
ฮะ
มันเป็นของข้าเจ้าบ่นี่
เออ
อหย่าง
แม่นแหละ
บันไดนี่พอดีกันอยู่ได้นี่
แม่นั่นตัว พอดีละ
อ้าวบ่ได้ตัดวะคือเป๊ะเลยวะ
นะ
ใช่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 
ฉากได้นี่
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
อันนี้
โอ้ฉากเล็ก
เอาแม่เล็กแล้วมันหักมันมีฉากกับมีไอ้สี่สิบห้าอยู่
ขึ้นแบบนี้ไหม
พี่ปากแปรไปใส่นอ เหล็กสองหมดเลยดิ
เดี๋ยวเราเสริมมันเล็กขึ้น
ไม่พอพี่
เหล็กสองไอ้นี่อันนี้หนึ่งจุดห้าเลยลุงเดี๋ยวเอาขึ้นไปไหมอ่ะหนึ่งจุดห้าเด้อครับ หนึ่งจุดแปดไม่เส้นเดียวมั้ง ไปหาเหล็กสองพี่แปดผมมีเอาเหล็กเอาเหล็กไม่ผมแล้วมาตัด
เอาเมื่อวานบ่ได้เอาขึ้นรถบ่เออ
อ่ะ
มันบอกว่าเอาเลขสองขึ้นรถ
มาแล้วคนนั้นมาแล้วคนนั้น
บ่ได้เอา
เลขสองเลยนะ
โอ้ย
บอกว่าเพื่อน
มาก็มาอ่อนกันบาดเนี่ย
จำออกแล้วว่าจำลูกบ่ได้ จำกันบ่ได้
จำได้แล้วจำได้แล้ว
ลงหลัง เพื่อนสีชมพู รำคาญรำคาญเสียงคู่มือ เป็น
รำคาญโก
เอาอยู่บ่ครับลุงเนี่ย
เป็นย่ำมือสามารถนั่ง
เกี่ยวเกี่ยวแยกเอา
มันเด็กน้ำไหมล่ะ
หนึ่งจุดแปดครับ
ได้ หมูแล้วเจียวเลย
เขาระบอกบ่บ่เฮ็ดหยังอยู่ก็บ่กิน
โอ้ยบ่ทันได้ฮอดน้ำดากเนาะ
ลุงเสียมก่อนเลยเสีย
อ่ะเฮ้ยตา
เอาละ
ตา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 เบิ้งตาไอ้ทน
ยุ่งกับอะไรบาเนี่ย
เขาเจ้าบ่ได้เสื่อมเลยนะ
เบ้าเนี่ยมันพูดอะไรเลย
น่ะ ผมถึงบอกว่า
เขาตัดถิ่มไว้ได้หรอ
ผมถึงบอกว่าระวังเด้อว่ะ
บ่
มันอะไรนะมาแบบนี้ใครที่กล้าขึ้นในเจ้า
ระวังเด้อ เลี้ยงคุณไว้ประโยชน์อย่างเดียวนะน้อยๆนะ ตั้งแต่ห้าวตัวเท่านั้นไปจอดไว้ซื้อเป็นบองไว้ซื้อ
แต้มไว้ซื้อดิ
แค่มาซื้อไหม
นี่ครับกำลังเล่นงานโค้งนะครับ ตอนนี้นี่ นะครับ เก็บรอยเชื่อมใหม่ด้วยนะครับนะ คือต้องเก็บรอยเชื่อมใหม่เพราะว่ามันตำแหน่งบางตัวมันหลุดนะครับมัน
recheck เนาะ recheck
เชื่อมไม่แน่นแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดใหม่ เก็บรอยเก็บรายละเอียดแล้วก็เชื่อม
เพราะว่า
หลายจุดอยู่นะครับ
การขึ้นที่สูงต้องมีความปลอดภัยเนาะ
ใช่โครงสร้างแบบงานเชื่อมไม่ต้องให้ทุกทุกจุดอะต้องให้แน่นแน่นหนาหมด
safety นะครับ safety
มันดึงกันไว้ทุกจุดนะครับ
ช่างใหญ่จากกอกมาช่วยนะวันนี้
นายช่างใหญ่
แต่มือเราลุงเพิ่นจะไปแตะมือแล้วนะ
อันนี้คือกันหวาน